มอไซค์ซ้อนมอไซค์มานำติดรถมานำ
อ้าวเฮ็ดแต่ อ้าว คือว่าได้มานำ
เออนั่นแหละ
รู้จักกันบ่
รู้จักกันรู้จักกัน
เออ เพิ่นเป็น
วันนี้นอนห้องเดียวกันก็เลยรู้จักกัน
เอาแล้ว เพิ่นเป็นหยังกับเจ้า
เพิ่นก็เป็นสีภรรยาเลยเนาะไผก็รู้จักมาเลยนี่
โอ้ โอ
มีบ่เต้ยพ้นรู้จักผู้เดียวบ่
้ โอ้ ได้แต่อยากถามมื้อนี้นะ
บ่
ข้องใจเด้อ้ายยอด ข้องใจนะ อันนี้คือภรรยาอายุจักปีก่อนถามแหน่
อายุประมาณสิบแปดสิบเก้าละบ่บ่เต้ย
สิบแปด สิบเก้าบ่าวแจ๊บอายุเท่าไหร่
ก็สี่สิบบวกๆเออลดให้ได้อยู่
ส่ำกัน สี่สิบบวกบวก ขออยู่เลยถามหน่อยเด้อ
อ้าวถาม
จีบจั่งใดคือได้เมียส่ำน้อยแท้เว้าจั่งใด
บ่ โอ้ยคนเฮาเนาะก็เคิน
หลายหลายคนนี่อิจฉาจะได้ยืนเบิ่งเจ้านี่นะ อิจฉาจะได้เนี่ย
โชคชะตามันต้องกันบ่บ่บ่แต่คน
เออ เออเออ
คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยบางบางครั้งบางคนอาจจะคิดว่าอ่าบ่แจ๊บมีความสามารถบ่แจ๊บเฮ้ยใช้กลยุทธ์ได้จึงได้แฟนเป็นเด็กน้อย
อ๋อ เออ เออ เออ
จริงๆมันบ่แม่นว่าความสามารถหรือหยังดอกบ่เต้ยจริงๆอ่ะมันมันในเรื่องของถ้าไปเสือในในเรื่องของอ่าวาสนาโชคชะตาเนาะหรือจะบอกว่าบุพเพสันนิวาสก็ได้เนาะ
อืมอืม ครับ ครับผม
แต่เฮาบ่ได้ฮู้ถึงล่วงรู้ถึงอนาคตหรอกนะแต่พูดเนี่ย
อ๋อแต่
ณปัจจุบันที่เรารู้จักกันเห็นกันแล้วก็พูดคุยกันสัมผัสถึงความรู้สึกแล้วก็หลายอย่างที่มันมีมีความคล้ายเคียงกันในตอนนั้น
อ๋อ ครับผม
แล้วก็พูดคุยกันเปิดใจอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ
แล้วก็มันก็ใช้เวลาอยู่ไม่นานด้วยประมาณเดือนเดือน หลักเดือนนี่แหละ
โอ้
นะ
แล้วบัดนี้พ่อแม่เพิ่นรู้หรือยังนี่
รู้แล้วจนไปไปขอเลยเด้ไปขอไปอ่า
อืม
ไปแป้งมาเทินไปแป้งหีดแป้งคลองเลยนะ
ก็คือเข้าถึงผู้ใหญ่เรียบร้อย
เรียบร้อย
ครับผม
ทั้งสองกรรมสองฝ่ายรู้จักแล้ว
อืม ก็คือเปิดใจคุยกัน
เปิดใจคุยกัน
บ่ได้มีอิหยังไปตั๋วไปยั่วเพิ่นติ
มันก็สิมีอ้วนๆเตี้ยๆแล้วเป็นตัวไปหมด
อ่าบ่ เดี๋ยว ๆ ต้องถาม ต้องถามน้องอ้อมก่อน น้องอ้อม
อ่าถามมึง
อัน อ้ายถามความเป็นจริงเด้อ วันแรกที่เห็นบ่าวแจ๊บรู้สึกยังไง
รู้สึกว่าเตี้ยว่ะ
พูดความเป็นจริง
เอ
เขาไปพูดอะไรกับเรา เราถึงได้ตกลงปลงใจกับบ่าวแจ๊บ
เราบ่ได้เว้าหยัง
แล้วไปเจอกันได้ยังไง
วันนั้นไปถ่ายคลิป
ไปถ่ายคลิป
ไปถ่ายคลิปกับน้องดาว
บ่ แล้วเพิ่นไปเห็นเจ้าบ่ แล้วเพิ่นจีบเจ้าจั่งใดหั้นนะ อ้ายอยากรู้เดะเดี๋ยวนี้โอ้
ตอนตอนแรกก็ขอไลน์ก่อน
เพิ่นขอบ่ โอ้
ใช่
เพิ่นขอแล้วเพิ่นทักมาว่าจั่งใดแรกแรกจำได้บ่
อืม
เอาลง detail เลยบ่เดี๋ยวนี้
ไม่ได้ไม่ได้
คือคือ
ไม่ได้ต้องเจาะลึกนะบ่าวยอดนะ
คือบ่าวเต้ยพลเนี่ยอยากรู้ว่าเขายังไงบ่าวต้นอยากจะมีกิ๊กเออบ่าวบ่าวเต้ยพลอยากมีกิ๊กใช่ไหม
ใช่ อย่ามาเผาบ้านผมสิ
เออ
ไม่ นี่เพื่อเป็นแนวทางแบบหนุ่มไทยอยากจะรู้เคล็ดลับ
อยากจะรู้เรื่องชาวบ้าน
วิธีวิธีจีบสาว
อ๋อ
ว่าอย่างนี้
จีบสาวลาว และ
บอก
บ่าวแจ๊บเนี่ยอายุสี่สิบแล้วน้องดาวเพิ่งน้องอะไรน้องอ้อสิบแปดสิบเก้านะ
ไม่น้องอ้อมน้องดาวไม่ใช่
และบ่าวแจ๊บนี่มีวิธียังไงถึงจะจีบสาวสำน้อยติด อันนี้คือบ่าวเต้พลแบบเผื่อบ่าวแจ๊บมีมีสูตร
มันไม่มีสูตรตายตัวหรอกทุกคนนะถ้าถ้าถ้ามองว่าอ่าชีวิตความรักของแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอก
ครับผม
บ่าวแจ๊บเชื่อว่าหลายคนก็มีแบบรักต่างวัยนะแต่ว่าสำหรับบ่าวแจ๊บเองแน่นอนการที่ไอ้ขอไลน์เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนก็ขอนะว่าเขาจะให้หรือไม่ให้เราก็แค่ขอไปนะแต่ว่า
ครับ
เราก็การขอเราจะขอว่าเราจะจีบสิอันดับแรกคุณจะขอว่าจะจีบนะคุณต้องขอว่าไอ้ถ้ามีอะไรให้พี่ช่วย
อ๋อ
ถ้าหนูมีอะไรให้พี่ช่วยพี่ก็จะได้ทักทักทางไลน์
โอ้ ทำเหมือนทำเหมือนตัวเองเป็นเสี่ยเลยนะ
อะไรเงี้ย
มีอะไรให้ช่วยนะ
<laughs> ไม่คือน้องก็เป็นเราเราต่างคนต่างเป็นแรงงานไง
ครับ ๆ ๆ
การเป็นแรงงานเนี่ยเผื่อเผื่อว่าเอ้ยคุณตกงานหรือเปล่าคุณอ่ามีความเดือดร้อนอะไรที่ผมช่วยได้ไหมไม่ใช่ว่าช่วยทั้งหมดใช่ไหม
ครับ ครับ
เราก็พูดประมาณนี้
ประมาณนี้
แต่ว่าถ้าเราเห็นแล้วเราต้องต้องตาใครเราก็อยากจีบใช่ไหมแต่เราจะพูดว่าจีบไม่ได้หนึ่งวัยเราต่างกัน
เดี๋ยวนะ ครับ เดี๋ยวนะบ่าวแจ๊บอย่าเพิ่งพูดนะ ผมถามน้อง น้องก่อนนะ เขาทักมาหาเราวันแรก เขาทักว่าอะไร
จำไม่ได้
จำบ่ได้บ่ อะ ว่าจั่งซั้นซะ อ้ายสิถามว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งรู้ตัวว่ามักอ้ายแจ๊บซั้นน่ะ อ้ายแจ๊บเว้าคำใดถึงมัดใจเจ้าได้ เอ้า เอ้า ถามเจ้าเด้อบัดนี้
เอา เออ แล้วตอนแรกอะเราใส่ใจ
โอ้ ใส่ใจ
ตอนนี้เนี่ยตอนนี้อ่ะพูดตอนแรกเราใส่ใจแต่ตอนนี้ด้วยนะ
เออ เออ อ่า ทีนี้อ่า
<laughs>
ตอนแรกบ่าวแจ๊บใส่ใจมาก
เออ ตอนแรกอะ อืม อยากกินหยัง อยากกินหยังก็ตามใจหมดทุกอย่าง
โอ้ อยากอะไรก็ขอให้บอก
แม่น
ดึกดื่นเที่ยงคืนฝนตกก็ไป ซื้อให้กิน
แม่น
โอ้ เป็นผู้ชายแบบนั้น
แม่น
แต่ทุกวันนี้ แต่ทุกวันนี้อยู่กันมากี่เดือนแล้วนะ
ก็ไหน
ห้า
ใช่ไหม
สี่ห้าเดือนประมาณนี้สี่เดือน
สี่ห้าเดือน เขาเปลี่ยนไปไหมหรือเหมือนเดิม หรือดีกว่าเดิม
เปลี่ยนนิด
เปลี่ยนนิดนึง
<laughs>
บ่าวแจ๊บบาดนี้
มีเปลี่ยนด้วย
<chuckles> เปลี่ยนไปในทางแบบไหน ในทางที่
เออ
ดีขึ้นหรือเปล่าหรือว่าหาเงินเก่งขึ้นหรือเปล่า
เออเปลี่ยนไปทางแบบ
ให้
เออ
อ่า
อธิบายให้หน่อย
เออ
เออ
ก็หาเงินเก่งขึ้น
เออก็ดีหน่อย
อืม เออไปใน
เออ
นะ
ทางที่ดีขึ้นว่างั้นนะ
เออ
<chuckles>
อืม
นี่บ่าวแจ๊บนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่บ่าวเต้ยพลนะ อยากรู้นี่บ่าว
<chuckles>
บ่าวยอดก็อยากรู้เนี่ย แล้วก็
ไม่ บ่ายอดอยากรู้
โยด
อยากรู้แค่
อืม ไม่อยากรู้จริงๆนะ อยากรู้ว่าบ่าวแจ๊บพูดอะไรกับน้อง
อืม
น้องถึงได้ตัดสินใจตกลงปลงใจกับบ่าวแจ๊บ และทำไมต้องรักบ่าวแจ๊บ ถึงที่อายุนี่ต่างกันนะ บ่าวยอด เหมือนพ่อกับลูกนะ เอาจริงๆ ตอนนี้ที่นั่งตรงนี้นะ
โอ้
อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะพี่ต้องขอโทษนะ
เอา เออ ๆ คำบ่ได้บุลลีนี่เขาว่าหยังอันนี้
นี่จากใจ
เอา
นะ ไม่ได้บูลลี่ ไม่พูดความเป็นจริงที่เราเห็นแต่
ก็จริงนั่นแหละมันต่างกันจริงเรื่องวัยอ่ะ
แต่แต่ในส่วนตัวบ่าวเต้ยพลนี่อิจฉานะ อันนี้พูดจากใจ
เฮ้ยเมียได้ยินนี่เมียดุนะเมียโกรธนะพูดอิจฉาอย่างเงี้ย
อันนั้นไม่อันไม่ใช่ อันนั้นส่วนเมีย แต่เราลึกๆในความที่เป็นผู้ชายเนี่ย เราเฮ้ย ผู้ชายคนนี้เขามีดีอะไร ทำไมเขามีแฟนคนต่างวัยแบบนี้
อืม
ไม่ไม่ถามน้องว่าที่ตอนนี้บอกจะดีไหมบอกจะเปลี่ยนเปลี่ยนดีไหม
อะนะ ก็อยากก็อยากถามไหม เมื่อกี้น้องเขาก็พูดว่าบ่าว
อ่า
บ่าวแจ๊บเปลี่ยนไปนิดนึงก็เลยไม่อยากก้าวลึกไปเดี๋ยวจะเผาบ้าน
<laughs> มันอาจจะเปลี่ยนการเปลี่ยนนี่นะก็คือ
เอออ่า
แน่นอนเชื่อเหลือเกินทุกคนก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ใช่ว่าเปลี่ยนจากความรักนะคือความรักมันยังไงก็ เหมือนเดิมหรืออาจจะมากขึ้นด้วยซ้ำ
มากขึ้นๆ
ใช่แต่ว่ามันจะเปลี่ยนในเรื่องของอ่ารายละเอียดความใส่ใจเหมือนวันแรกมันคงจะทำไม่ได้ว่า
ครับ
พี่หนูอยากกินก๋วยเตี๋ยวเที่ยงคืนคงไม่ไปแล้วใช่ไหม
เที่ยงคืนเคยซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่กินเหรอ
ตีสองอ่ะ
ตีสองบ่าวแจ๊บนั่งอะไรไปอ่ะอ่ะอ่ะบ่าวแจ๊บนั่งอะไรไปหา
เมื่อก่อน <laughs> เมื่อก่อนตีสองเมื่อก่อนอ่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวตีสองต้องไป
ไม่พี่แจ๊บไปจากไหน
ก็ก็ออกจากห้องอ่ะ
จากห้องอยู่ตรงไหนห้อง
ห้องอยู่ไอ้งามวงวาน
งามวงวานและ
ใช่
และและน้องน้องอยู่ตรงไหน
ไม่เธอเธอเธออยู่อยู่ด้วยกันตอนแรกนะ
โอ
แต่ถ้าถ้าเกิดว่าตอนที่ยังไม่อยู่กันก็คือ
้
น้องอยู่งามวงวานหมอแจ๊บอยู่ที่อ่าลำลูกกา
อ๋อแต่ต้องขับรถไปหรือว่าไปยังไง
แต่เขาคงเที่ยงคืนเขาคงไม่ใช้หรอกนะแต่ถ้าเขาจะใช้ก็ต้องใช้วันนี้แล้วก็พรุ่ง้นี้ก็เจอกันอะไรเงี้ย
โอ้ โอ อ๋อพูดถึงว่าอยู่ด้วยกันใหม่ๆ
ใช่ตอนอยู่ด้วยกันใหม่ๆอยากกินก๋วยเตี๋ยว
เที่ยงคืนอยากกินก๋วยเตี๋ยว บ่าวแจ๊บก็ต้องถึงจะนอนอยู่ก็ต้องลุกไปหามาให้น้องกิน
ต้องลุก เราไม่สามารถเราไม่กล้าเถียงตอนนั้นใช่ไหมเพราะว่าเถียงมันก็กลัวทะเลาะกันแล้วก็
ไม่กล้าเถียง โอ้
ไปดีกว่า
เอาเอาจังสีซะเอาจังสีซะบ่ได้ต้องถามน้องก่อนตอนนี้เราเถียงเจ้าบ่
แต่ว่า <laughs>
ฮะใครเป็นคนดุใครน้องดุพี่หรือพี่ดุน้อง่
ก็มีอยู
อ่าผู้หญิงเขาไม่กล้าตอบมาบ่าวแจ๊บ
ก็แล้วแต่น้องอ่ะ <laughs> น้องตอบได้ก็ให้น้องตอบเดี๋ยวไม่ได้ว่าอะไรนะคือคือบอกแจ๊บเองก็มั่นใจในความรักและในความใส่ใจที่อ่ามันก็ถือว่ามากพอแต่ว่าอาจจะไม่ได้เท่าตอนแรกๆบอกตรงก็คือไม่ไม่เท่าไม่ได้ไม่เปลี่ยนแปลงก็คืออย่างที่บอก
อ๋อคือ
ด้วยความที่เรามีภาระบางอย่างที่ อ่ะงานแต่งนั่นแหละที่เรามุ่งอยู่ทีนี้เราจะใส่ใจในเรื่องของคอนเทนต์ในคลิปแล้วก็การหาเงินการทำงานเราจะใส่ใจให้มาก
เออ ใส่เออ
แล้วก็อาจจะ กับ
มีเวลาน้อยลงกับเขา
ใช่ใช่มีเวลาเขาบางทีบางครั้งเขาก็พูดเองว่าทำไมพี่พี่พี่เปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
อ๋อครับผม เราจริงจังกับงาน
เราจะไม่คุกคีแบบเล่นอยู่กับเขาอย่างเงี้ยขนาดนั้นเราจะมุ่งอยู่กับหน้าจอของเราซะส่วนมาก
อ๋อ
แต่เราไม่ได้ไปไป หน้าจอเราไม่ทำอย่างอื่นเราทำแต่งานเราเราใส่ใจแต่งานทีนี้
อ๋อเรา เราไม่ได้ไปทะเลถลายเรื่องที่ไม่ดี
ใช่ด้วยความน้องก็เป็นเด็กใช่ไหมน้องเป็นเด็กน้องอาจจะยังไม่เข้าใจทั้งหมดใช่ไหมแต่ว่าแต่จริงๆน้องก็อาจจะรู้แหละแต่แค่อยากแค่งอแงอย่างเงี้ยพออยากกินเนี้ยพี่ไม่ยอมไปซื้ออะไรเงี้ยใช่ไหมพี่ไม่ยอมไปซื้อพี่
อ๋อ อ๋อ อืม ทำไมพี่ใจร้ายจังไม่เหมือนแต่เก่าเลย
ทำไมเมื่อก่อนพี่ไปทำไมไม่ไปตอนเนี้ย
เออทำไมเออก็จริงนะน้องพูดถูกนะแต่ก่อนเที่ยงคืนพี่สามารถไปหาก๋วยเตี๋ยวให้น้องกินได้แต่ทุกวันนี้สองทุ่มนี้ไม่ไปแล้ว
<laughs> ก็ ก็ดูเลยตอน ตอนคบใหม่ๆอ่ะ ลงคลิปวันละคลิปมั่งไม่ลงมั่ง
โอ
<laughs> แล้วทีนี้คือด้วยความที่เราให้น้องเห็นแล้วว่าหน้างานเราเป็นยังไงเราทำอะไรบ้าง
้ โอ้ โอ้โอ้โอ้
ให้น้องเข้าใจน้องรู้เสร็จปุ๊บเราก็จะแค่อ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
พี่จะพี่ต้องเป็นแบบนี้นะต้องเป็นให้เขาเข้าใจในบริบทที่เราต้องเป็นในหน้าที่ที่เรารับผิดชอบ
อ่า ครับครับครับ ครับ
อ่ะเราก็เริ่มขัดบ้างใช่ไหม
ตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้บ่าวแจ๊บหน้าแดงแล้วก็พูดคนเดียวนะไม่ให้น้องพูดเลย
<laughs> เอาดิน้องพูดได้เอาเนี่ย
เอาเอาแบบนี้อ่าถามถามน้องอ้อมประทับใจและชอบผู้ชายคนนี้อะไรเป็นพิเศษที่ทำให้มัดใจเราได้อ่ะขอขอสักสักหนึ่งประโยค
ตอนนี้เหรอ
อ่าเอาเอาจากใจเลยที่แบบเฮ้ยเรารักเราอยู่กับเขาแล้วเราอบอุ่นเรารู้สึกดีอ่าเหมือนผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ปกป้องเราได้เรารู้สึกยังไงกับเขาอยากจะรู้
ตอนนั้น รู้สึกรัก
อู้ดีใจดิ
ใจละลาย
ดีใจแทนอ้ายเนาะยิ้มเปื่อยเลยเอาละกันเขินได้อายเพิ่นนี่ออกกล้องนี่ก็เขินได้นี่เด้อันนี้บ่าวเต้พลแซวนะแซวพี่นะแล้วก็มาดีใจกับพี่ด้วยแสดงความยินดีด้วยเนาะแต่งกันเมื่อใดละอ้าย
ก็ประมาณกุมภาปีหน้า
ปีหน้าเนาะ
กุมภาปีหน้า
เรียบร้อยเนาะคือตกผูกข้อไม้ข้อมือเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ไปแต่งเนาะ
เราจะไปแต่งเราจะไปแต่งก็คือ
ครับผม
ตรงนั้นแหละที่มันเป็นภาระที่พอเจ๊เองก็ต้องแบบว่าดิ้นรนแหละต้องบอกว่าดิ้นรน
อ๋อ อ่า นี่นี่นี่คือนี่คือเรื่องจริงนะไม่ใช่คอนเทนต์นะ
ไม่ใช่คอนเทนต์เรื่องจริงครับเรื่องจริง
นี่คือแฟนจริงๆภรรยาจริง
คือแฟนจริงๆคือแฟนจริงๆภรรยาคือเมียนั่นแหละพูดภาษาบ้านๆเลยเราไม่ไม่ไม่เอาแบบว่าสุภาพแล้วกัน
ๆอ๋อ อืม สวยหรูเนาะ
<laughs> เพราะว่า
แต่ความเป็นจริงก็รักกัน
การการหลักการก็คือ
อ๋อ
วัยมันอาจจะแตกต่างแต่ว่าคนเรามันมันไม่มีใครกำหนดได้หรอกว่าจะรักใคร
ครับแต่แต่อันนี้ แต่ว่าบ่าวเตพลขอขัดนิดนึงนะอันนี้ความเป็นจริงนะแต่ก่อนเห็นน้องแล้วน้องยังไม่สมบูรณ์ขนาดนี้แต่ว่าพอมาอยู่กับบ่าวแจ๊บรู้สึกว่าน้องมีเนื้อมีหนัง
อ๋อ เลี้ยงดีป่ะเลี้ยงดี
ยอมรับว่าเลี้ยงดีขึ้นอันนี้ยอมรับ
<laughs>
รู้สึกว่าน้องจะสมบูรณ์ขึ้น
อวบ <laughs> อ้วนเลยแหละ
อ่า อ้วนโอเคเดี๋ยวน้องจะโกรธ
นะ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าจะอ้วนไงน้องเขากลัวจะไม่เท่าก็กินซะเลยนี่ดู
เออ เออ
<laughs>
พูดง่ายๆบ่าวแจ๊บก็เป็นผู้ชายที่อบอุ่นเนาะโดยรักรักต่างวัยนี่มันมันจะยังไงมีทะเลาะเบาะแว้งกันไหม
คือ ไม่มีหรอกจริงๆแล้วคือคือด้วยด้วยวัยเราต่างกัน
อืม อืม
ถ้าถ้าถ้าน้องโกรธเราก็จะหัวเราะ
โอ
นะ
้
คือน้องก็จะเป็นเป็นคนที่งอนเราตลอดแหละ
อืมอืมอืม
อ่าถ้าพูดถึงงอนแต่งอนอย่างนี้งอนแกล้งบ้างอ่ะ
อืม อืม
งอนจริงก็ไม่นานหรอกงอนไม่ไม่ไม่เกินสิบนาทีถ้า
อืม ครับครับ
อยู่ที่ว่าเราจะง้อตอนไหนอะไรเงี้ย
แสดงว่าบ่าวบ่าวแจ๊บนี่ก็ในการจีบสาวนี่ก็ไม่ได้มียาดีหรือมีคาถาอะไร
ไม่มีหรอกทุกคนอ่าบอจะ
คารมล้วนๆเหรอ
บอจะจะบอกงี้ว่าไม่มันไม่มีสูตรตายตัวอย่างแน่นอนเนาะแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยเชื่ออย่างหนึ่งว่าผู้หญิงเนี่ยจะแพ้ความใส่ใจ
โอ้ อ๋อ
จริงๆผู้หญิงผู้หญิงเกือบทุกคนจะแพ้ความใส่ใจนะไม่ว่าคุณจะ
นี่ครับ ฟังไว้นะครับผู้ชายทั้งหลาย
อ่า ไม่ว่าคุณจะวัยต่างกันวัยเท่ากันหรืออะไรก็แล้วแต่นะถ้าคุณไม่มีความใส่ใจแล้วเนี่ยคุณจะไม่ไม่รู้เลยว่าเขาชอบอะไรเขาชอบยังไงเนาะเพราะว่าความใส่ใจตรงนี้เรารู้พอรู้เขาชอบตรงไหนแล้วเราก็จะค่อยๆอ่าค่อยๆทำสิ่งสิ่งนั้นอะเพื่อเขา
ครับผม ครับ ครับ ครับผมครับครับ
แล้วเขาก็จะเห็นจุดนั้นเรานะก็เขาก็เลยหันมามาคุยกับเราเยอะขึ้น
โอ้ ครับผม
นี่ก็เปิดใจพอเปิดใจกันเยอะขึ้นคนเราอ่ะมันก็จะได้รู้ซึ่งกันและกันและเขานี่รู้ถึงเรื่องความคิดและก็การวางแผนต่างๆมันตรงนั้นมันก็ดึงดูดทีนี้เราคุยกันเยอะขึ้นนี่แหละมันก็เปิดใจ
ครับผม ครับ
ยอมรับซึ่งกันและกัน
ครับผมบ่าวเต้พลจะรบกวนบ่าวแจ๊บแค่นี้นะบ่าวยอดครับเดี๋ยวปล่อยให้พี่เขาไปมีความสุขไปเที่ยวไปเดินห้างกันตามภาษาคนรัก
อ๋อ พี่เขาทำคลิปมั่งเพราะพี่เขาไม่ได้คลิปเดียวเองวันนี้
นะ ครับผมเนาะเอาแค่นี้นะ
หมอยอดมีอะไรถามไหมนะหมอยอดถามได้นะ
ครับผม บ่าวยอดมีอะไรถามไหม
ตอนนี้มานั่งคู่กันเลย
อ่า
บ่าวยอดเนี่ยบ่มีหยังถามดอก
หมอยอดถามไปแล้วรอบหนึ่ง
อืม
อ่าครับผมนะบ่าวเต้พลก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของ
สตอรี่ชีวิตบ่าวจะ
สตอรี่ชีวิตบ่าวแจ๊บนะครับ
ฝากด้วยนะครับทุกคน
ติดตามชีวิตรักของเขานะครับรักต่างวัยน้องอ้อมอายุสิบเก้าเนาะบ่าวแจ๊บสี่สิบห้าโอ้โหทุกคน
สี่สิบบวกบวก
แต่ก็ยังมีคาถามัดใจสาวเนาะฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสำบายดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
เจ้าก็จะเอาก็จะเนี่ยโอ้ย